ก็ต้องบอกนะครับว่าอีกไม่กี่วันนะครับก็จะครบ 1 ปีการเสียชีวิตหรือการจากไปของน้องแตงโมดาราสาวนะครับแตงโมนิดานะครับเป็นที่เรารู้จักกันแล้วก็เป็นคดีที่บอกได้เลยครับว่าประชาชนยังให้ความสนใจยังให้การติดตามและยังให้การเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาว่าสุดท้ายแล้วคดีมันจะจบยังไงแม้กระทั่งว่าตอนนี้นะครับอัยการเองครับจะฟ้องจำเลยทั้ง6คนในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ก็ยังมีประเด็นอีกหลายๆประเด็นที่ผู้คนตั้งข้อสงสัยและก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ทั้งหมดว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือเมื่อวันที่24 กุมภาพันธ์นะครับ24 กุมภาพันธ์เนี่ย เมื่อปี 2565นะครับเมื่อปี 2565นะ คุณแตงโมนะครับกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทนะครับหลังจากนั่งเรือสปีดโบ๊ทชมวิวเนี่ยก็ไปทานอาหารนะครับไปทานอาหารที่ร้านนะครับบ้านตานิดนะครับเป็นทานอาหารที่ร้านบ้านตานิดก็นั่งทานอาหารกันหลังจากนั่งทานอาหารแล้วเนี่ยนะครับก็ แน่นอนครับว่าหลังจากนั่งทานอาหารเสร็จก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทกลับนะครับขณะที่นั่งเรือสปีดโบ๊ทกลับเนี่ยก่อนที่จะถึงนะครับอู่เรือนะครับ น้องแตงโมนะครับตามข่าวนะครับตามข่าวและตามให้การของนะครับคนที่อยู่บนเรือก็บอกว่าน้องแตงโมเนี่ยไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือนะครับนั่งปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกท้ายเรือไป แล้วตกท้ายเรือไปจากนั้นก็คือมีการแจ้งว่าน้องมีการตกท้ายเรือซึ่งแน่นอนครับว่าประเด็นของการปัสสาวะท้ายเรือก็ทำให้หลายๆคนไม่ได้เชื่อเลยนะครับว่าน้องเนี่ยไปปัสสาวะท้ายเรือจริงๆเพราะว่าจากนะครับข้อมูลที่ได้มาน้องแตงโมเนี่ยนะครับคุณแตงโมเองเนี่ยใส่ bodysuit นะครับใส่ bodysuit ซึ่งการที่ใส่ bodysuit แล้วไปนั่งจับขานะครับจับขานั่งขณะที่เรือวิ่งแล้วไปนั่งจับขาแล้วก็ไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยซึ่งใส่ bodysuit อยู่มันไม่สามารถที่จะไปถอดได้เพราะมันจะต้องแหวก bodysuit นะครับเพื่อใจนี่และที่สำคัญก็คือว่า คนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีอะไรที่มันขัดกันอยู่นั่นก็คือว่าเรือสปีดโบ๊ทลำก็ไม่ได้ใหญ่แล้วในบนเรือมีผู้ชายถึง3คนนะครับแล้วก็มีผู้หญิง1คนนะครับแล้วก็สาวประเภท2 1คนแล้วก็น้องแตงโมเองซึ่งแน่นอนครับว่า น้องแตงโมเองเป็นดาราที่มีชื่อเสียงและรักษาภาพพจน์ของตัวเองเป็นอย่างมาก เป็นไปได้ยังไงที่น้องแตงโมจะไปนั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือซึ่งในที่ท้ายเรือก็จะมีไฟส่องนะครับไฟส่องออกมาด้วยนะครับแล้วก็น้องแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือโดยที่มีผู้ชายอีก3คนนะครับอยู่บนเรือด้วยนะครับเรือสปีดโบ๊ทก็ลำไม่ได้ใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยที่ว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงที่ น้องแตงโมไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือซึ่งแน่นอนครับประชาชนหลายๆคนไม่เชื่อแต่ที่มีข่าวออกมาว่าน้องไปปัสสาวะท้ายเรือเพราะครับ1ใน5คนบนเรือนะครับ ยืนยันว่าน้องไปจับขาตัวเองแล้วก็ไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกเรือไปอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งให้คนให้ความสนใจแล้วก็ไอ้นี่เป็นอย่างมากประเด็นที่2ก็คือว่าเอ๊ะบอกว่าน้องไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยแล้วก็มีการออกมาให้ข่าวในช่วงแรกๆว่าน้องอ่ะ ก่อนจะลงเรือเนี่ยปกติก่อนจะลงเรือเนี่ยเขาก็ไปปัสสาวะก็คือที่ร้านบ้านตานิดเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับลุกขึ้นไปปัสสาวะหมดมันก็จะมีภาพออกมาว่าน้องน่ะนั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวแล้วทุกคนหายจากโต๊ะออกไปหมดบอกว่าเนี่ยภาพนี้เป็นภาพที่ทุกคนน่ะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะเตรียมตัวกลับแต่น้องแตงโมเองไม่ได้ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเลยไม่ได้ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะก็เป็นภาพออกมาว่าเนี่ยเพราะว่าน้องแตงโมไม่ได้เข้า ห้องน้ำที่บ้านตานิดเลยมาปัสสาวะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือเพราะว่าปวดปัสสาวะนะครับแต่นะครับจากข้อมูลที่ได้มาอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นช่วงหลังก็คือมีการไปสัมภาษณ์ กับ เด็กนะครับเด็กเสิร์ฟนะครับที่ครัวบ้านตานิดเนี่ยว่านะครับ ใช่ครับว่าทั้งหมดน่ะตอนภาพที่เห็นนะก็คือทั้งหมดน่ะน้องแตงโมนั่งโทรศัพท์อยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำไปห้องน้ำไปอะไรทำไมน้องแตงโมถึงไม่ได้เข้าเพราะว่าน้องแตงโมไปเข้าก่อนคนอื่นก็คือก่อนหน้านั้นน่ะนะน้องแตงโมไปเข้าห้องน้ำคนเดียวไปเข้าห้องน้ำคนเดียวแล้วก็ออกมาจากห้องน้ำเนี่ยก็มีการมาถ่ายรูปกับเจ้าของร้านออกมาถ่ายรูปกับเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยเพราะน้องแตงโมเป็นดารานะครับเพราะฉะนั้นก็คือน้องแตงโมไปเข้าห้องน้ำก่อนที่คนพวกนี้จะเข้าไปแต่ภาพนี้ออกมาเหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันว่าเอ๊ะน้องแตงโมเนี่ยไม่ได้ไปปัสสาวะนะ ที่บ้านตานิดเพื่อจะให้น้องแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรืออันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่หลายๆคนเชื่อมโยงกันนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปก็ตามพยานหลักฐานเราก็ว่ากันไปและที่สำคัญก็ลืมทำให้คนเนี่ยรู้มากที่สุดเลยก็คือข้องใจมากที่สุดก็คือเรื่องของบาดแผลนะครับบาดแผลเพราะน้องเนี่ยจะมีบาดแผลเล็กๆนะครับที่ขานะครับเป็นแนวขวางของขาแล้วก็มีบาดแผลใหญ่ที่ขาเป็นรอยตามยาวของขาซึ่งแผล2อันเนี้ยอีกอันนึงตามยาวขาอีกอันนึงเป็นขวางซึ่งแน่นอนครับว่าจากผลสรุปของเจ้าหน้าที่แล้วมีการแถลงข่าวสรุปเมื่อวันที่26 เมษายน 2565 ในการที่สรุปสำนวนเพื่อจะส่งให้อัยการเนี่ยนะครับก็ได้มีทำ VTR ออกมาว่าบาดแผลของน้องนะครับทั้ง2อย่างเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือนะครับมีข้อมูลออกมาอย่างชัดเจนเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลที่เจ้าหน้าที่นะครับแถลงข่าววันนั้นทำเป็น VTR ออกมาเราไปดูข้อมูลตรงนี้ก่อนครับนี่ครับ
ละเอียด โดยเริ่มจากแผลที่ 1 ซึ่งเป็นแผลที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีขนาดกว้าง 7 เซนติเมตร ยาว 26 เซนติเมตร โดยความลึกของแผลนั้น มุมบนและล่างของบาดแผล มีความลึก 1.5 เซนติเมตร ส่วนบริเวณกลางแผลนั้นลึก 4.5 เซนติเมตร ซึ่งเมื่อดูในแนวลึกจะเป็นความเว้าในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาด องศา และความเว้าของใบพัดแล้ว มีลักษณะที่เข้ากันได้กับบาดแผล อีกทั้งเมื่อทำการเย็บบาดแผลบนศพนี้แล้ว พบว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้าในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อจำลองนำใบพัดเรือหมุนเฉือนลงบนดินน้ำมัน ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน และยังมีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้นมีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้ ต่อมาบาดแผลที่2ถึง22 มีลักษณะเป็นแนวบนขาทั้งสองข้าง ได้มีการจำลองโดยการนำใบพัดเรือมาทาบกับบาดแผล พบว่าระยะและขนาดของบาดแผลสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือทุกประการ โดยจังหวะการปั่นจะทำให้เกิดแผลข้างซ้าย ก็จะสัมพันธ์กับบาดแผลข้างขวาในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อได้มุมองศาที่ใบพัดทำให้เกิดบาดแผลบนศพแล้ว เชื่อได้ว่าคุณแตงโมต้องตกน้ำและถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้ โดยข้อสรุปแพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมว่า คุณแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
นี่แหละครับคือข้อมูลนะครับที่เจ้าหน้าที่นะครับทำเป็น VTR แถลงข่าวนะครับว่าบาดแผลใหญ่ของน้องนะครับบาดแผลใหญ่ของน้องเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือเกิดจากใบพัดเรือซึ่งแผลใหญ่นะครับก็อธิบายอย่างชัดเจนว่าโอเคจะโดนแบบนี้นะครับความลึกของแผลเท่านี้ความยาวของแผลเท่านี้ทุกอย่างเท่านี้แล้วก็มีการเอาไปเฉือนกับดินน้ำมันก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็มีบอกว่าเอารูปนะครับเอารูปเนี่ยจากนะครับชาวต่างประเทศนะครับคนต่างประเทศเนี่ยว่าโดนใบพัดเรือแบบเดียวกันแล้วก็เมื่อเย็บบาดแผลแล้วก็จะได้บาดแผลเป็นรูปตัว S เหมือนกับรูปของน้องแตงโมซึ่งแน่นอนครับว่าประเด็นนี้มันก็ทำให้ตอนที่หลังจากที่แถลงข่าววันที่26 เมษายน 2565เนี่ยพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับก็จะมีชาวเน็ตนะครับก็อย่างที่บอกว่าโลกเนี่ย ตอนนี้มันเป็นโลกโซเชียลก็มีชาวเน็ตนะครับออกมานะครับบอกว่าภาพนะครับภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วบอกว่าภาพนี้โดนใบพัดแล้วบาดแผลนะครับเมื่อเย็บแล้วเป็นของน้องแตงโมซึ่ง ภาพนั้นเป็นภาพที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับบุคคลที่เกิดแผลนั้นไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่เกิดจากว่าบุคคลคนนั้นนะครับไปเที่ยวไป งานเลี้ยงนะครับงานเลี้ยงงานหนึ่งนะครับแล้วโดนคนร้ายนะครับใช้ของมีคมกรีดนะครับของมีคมกรีดก็คือจึงเป็นแผลที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับก็บอกได้เลยครับว่าโลกโซเชียลและในนักข่าวก็ไปตามหาว่าภาพนี้เป็นภาพใครซึ่งเป็นภาพของหนังสือพิมพ์เดอะซันนะครับแล้วก็เจ้าของภาพชื่อแมรี่กูนะครับแมรี่กูเนี่ยก็คือเป็นคนที่เป็น ไปงานเลี้ยงนะครับไม่ได้ไปลงเรือไม่ได้ไปอะไรไปงานเลี้ยงแล้วโดนทำร้ายนะครับโดนของมีคมทำร้ายโดนของมีคมกรีดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่ใน VTR ก็บอกชัดเจนว่า บาดแผลเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือ ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อออกมาแบบนี้โอ้โหประชาชนก็ตั้งคำถามเข้าไปใส่ตำรวจ ซึ่งแน่นอนครับว่าตำรวจเมื่อมีหลักฐานชัดเจน มีหลักฐานมัดตัวเองแน่นว่าตัวเองไปเอาภาพมาจาก Google ไป search มาจาก Google แล้วเอามาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาแก้ตัวนะครับรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ก็ออกมาแก้ตัวว่าที่ภาพที่เอาออกมาเพื่อให้เห็นว่าบาดแผลเป็นรูปตัว S เฉยๆไม่ได้บอกว่าบาดแผลนั้นนะเกิดจากใบพัดเรือ ซึ่งใน VTR นะครับใน VTR เนี่ย ยืนยันชัดเจนว่าเกิดจากใบพัดเรือนะครับเดี๋ยวเราไปฟัง VTR ตรงนี้อีกรอบนะครับอันนี้ครับ
ละเอียด โดยเริ่มจากแผลที่ 1 ซึ่งเป็นแผลที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีขนาดกว้าง 7 เซนติเมตร ยาว 26 เซนติเมตร โดยความลึกของแผลนั้น มุมบนและล่างของบาดแผล มีความลึก 1.5 เซนติเมตร ส่วนบริเวณกลางแผลนั้นลึก 4.5 เซนติเมตร ซึ่งเมื่อดูในแนวลึกจะเป็นความเว้าในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับขนาด องศา และความเว้าของใบพัดแล้ว มีลักษณะที่เข้ากันได้กับบาดแผล อีกทั้งเมื่อทำการเย็บบาดแผลบนศพนี้แล้ว พบว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้าในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อจำลองนำใบพัดเรือหมุนเฉือนลงบนดินน้ำมัน ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน และยังมีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้นมีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้ ต่อมาบาดแผลที่2ถึง22 มีลักษณะเป็นแนวบนขาทั้งสองข้าง ได้มีการจำลองโดยการนำใบพัดเรือมาทาบกับบาดแผล พบว่าระยะและขนาดของบาดแผลสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือทุกประการ โดยจังหวะการปั่นจะทำให้เกิดแผลข้างซ้าย ก็จะสัมพันธ์กับบาดแผลข้างขวาในลักษณะนี้ ซึ่งเมื่อได้มุมองศาที่ใบพัดทำให้เกิดบาดแผลบนศพแล้ว เชื่อได้ว่าคุณแตงโมต้องตกน้ำและถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้ โดยข้อสรุปแพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมว่า คุณแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
นี่แหละครับ จะเห็นได้เลยว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดชัดเจนนะครับว่าบาดแผล ของชาวต่างชาติเกิดจากใบพัดเรือเหตุการณ์เดียวกันเกิดจากใบพัดเรือ แต่เมื่อโดนจับได้ว่าภาพเนี้ยนะครับไปเอามาจาก Google แล้วเอามาหลอกประชาชนเนี่ยก็ออกมาแก้ตัวว่าเอ๊ะ ไม่ เป็นภาพที่ออกมาเพื่อจะให้เห็นเป็นรูปตัว S เท่านั้นไม่ได้บอกว่าเป็นใบพัดเรือทั้งที่ VTR ก็บอกอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ชัดเจน ก็ทำให้ประชาชนสงสัยตั้งข้อสงสัยเข้าไปอีกนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเจ้าหน้าที่เองนะครับมีอำนาจหน้าที่ในการที่เขาเรียกมีอำนาจเต็มในการสรุปสำนวนจะเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ จะทำสำนวนไปถึงที่ไหนก็ได้ อันนี้เจ้าหน้าที่เป็นคนทำและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเรา ลองดูจากคลิปวิดีโอเนี่ยว่า บาดแผลใหญ่ของน้องเองบาดแผลใหญ่ของน้องเองเนี่ยนะครับเป็นแนวตามแนวยาวซึ่งถ้าโดนใบพัดนะครับแล้วก็มีการมาทดลองว่าใบพัดเนี่ยนะครับ ให้น้องเอาขาเข้าไปทางขวานะครับก็คือทุกคนก็มีสังเกตการทดลองนั้นนะก็คือจับนะครับจับหุ่นนะครับแล้วก็เอาไปปั่นกับใบพัดแล้วก็ทำ VTR มาว่า สันนิษฐานว่านะครับร่างของน้องจะเข้าไปแบบนี้ก็คือเอาขาทั้งสองข้างเข้าไปนะครับซึ่งแน่นอนครับเรือก็ยังงงว่าเอ๊ะเรือเนี่ยนะครับวิ่งไปข้างหน้านะครับผลักน้ำออกมาข้างหลังแต่ขาน้องนะครับเข้าไปที่ใบพัดได้แล้วก็ไปปั่นอันเนี้ยได้ไงซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีทฤษฎีออกมาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาอธิบายว่าถ้าเกิดเรือวิ่งเร็วๆน่ะมันจะผลักออกแต่ถ้าเรือวิ่งช้านะครับเรือวิ่งช้าเองเนี่ยมันจะดูดเข้าไปมันจะดูดเข้าไปดูดขาน้องเข้าไปแล้วทำให้เกิดใบพัดซึ่งแน่นอนครับก็มีประชาชนออกมาเอาข้อมูลออกมาเนี่ยต่างๆนานานะครับว่าเอ๊ะ มันจริงหรือเปล่าอะไรจริงเปล่ามีการทดลองกันซึ่งในภาคประชาชนก็ทดลองว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการดูดแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเรือที่เล่นเรือเล่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีคลิปต่างๆที่คนตกน้ำด้วยความเร็วต่ำๆเนี่ยครับแต่ก็ไม่มีใครโดนใบพัดนะครับไม่มีใครโดนใบพัดอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งและที่สำคัญนะครับจากล่าสุดที่คุณหมอธวัชชัยเอาออกมาเรื่องของ GPS ว่า GPS ขณะนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้องน่ะสันนิษฐานว่าน้องน่ะตกเรือตรงช่วงนั้นนะ GPS บอกว่าช่วงนั้นน่ะไม่ได้เป็นช่วงที่เรือความเร็วต่ำเลยอยู่ในเรือความเร็วสูงซึ่งแน่นอนครับว่าการที่น้องจะโดนดูดเข้าไปแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มันก็เลยทำให้เป็นข้อคาใจและข้อสงสัยให้กับประชาชนอย่างมากกับคดีนี้เป็นคดีเขาเรียกว่าถ้าถามประชาชนประชาชนบอกว่าเป็นคดีอัปยศที่สุดนะครับอัปยศที่สุดเพราะว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเองไม่ได้ไขข้อสงสัยอะไรเลย ซึ่งล่าสุดนี้แม้กระทั่งว่าคดีขึ้นไปอยู่บนชั้นศาลอัยการจะส่งฟ้องว่าข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ประชาชนก็ยังมีข้อสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของบาดแผลนะครับเรื่องของจุดตกเรื่องของการจุดที่พบศพอะไรหลายๆอย่างอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆเพื่อให้ทุกคน ได้จดจำเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับคดีนี้จะอยู่บนศาลยังไงก็แล้วแต่นะครับเราคงจะให้เรื่องนี้เงียบหายไปเลยไม่ได้นะครับเราคงเลือกให้เรื่องนี้เงียบหายไปเลยไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้ลักษณะก็มีหลายๆคนถามเอ๊ะข่าวแตงโมมันหายไปไหนอะไรเงี้ยแล้วหลายๆคนก็ลืมเหตุการณ์ลืมอะไรนะครับผมก็เลยต้องเอามาทำคลิปย้ำเตือนอีกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยมันยังไม่ได้ให้ความกระจ่างชัดเจนกับประชาชนที่ติดตามข่าวหรือการเสียชีวิตของน้องเลยนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็คงจะต้องเดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปในช่วงประเด็นอื่นๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประเด็นรวมๆเอาไว้ก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยของน้องแตงโมตั้งแต่น้องแตงโมเกิดเหตุนะครับจนยันเรื่องของการสรุปสำนวนเรื่องของบาดแผลที่ทุกคนสงสัยประเด็นหลักใหญ่ๆแต่เดี๋ยวมีประเด็นอื่นๆเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจะติดตามคดีของน้องแตงโมไปเรื่อยๆมีอะไรอัปเดตแต่ส่วนไอ้ เหตุการณ์ไหนนะครับที่มันผ่านมาแล้วนะครับหลายๆคนจะหลงลืมผมก็จะเอามาทำคลิปเพิ่มขึ้นส่วนใครนะครับที่คิดว่าไม่อยากฟังแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครยังอยากติดตามอยู่ยังอะไรอยู่ก็เข้ามาฟังและติดตามในช่องของผมได้เหมือนเดิมแต่ก็ยังมีข่าวอื่นอีกด้วยนะครับไม่ใช่แค่ข่าวนี้ข่าวเดียวมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ